สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำผักโขมอบชีสให้เด็กๆทานกันนะคะ โดยเรามีผู้ช่วยตัวน้อยคือน้องเอเนสนะคะ จะน่ารักสักแค่ไหนเชิญติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
โอ้ยร้อนปะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำผักโขมอบชีสให้เด็กๆกินกันนะคะ อันนี้ย่าทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็ได้ใบผักโขมนะคะ เพราะว่ากำลังนึกอยู่ว่ากำลังจะทำอะไรให้เด็กๆกิน พอดีย่าถามว่ามีผักโขมอยู่จะทำอะไรกินไหม ไปได้โอกาสพอดีเลยนะคะว่าทำผักโขมอบชีสเด็กๆน่าจะชอบกินอยู่ เด็กๆเรียกผักโขมอบชีสว่าพิซซ่าซีวีดนะคะ ก็คือพิซซ่าสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูวิธีการทำกันนะคะ นี่นะคะ เราหั่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้มน้ำแล้วก็เอาผักโขมไปต้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยผัด แต่ว่าตอนนี้เรามาเตรียมหอมใหญ่ก่อนนะคะ ห่างหายจากครัวไปนานมันก็จะเกรงๆนิดนึง ส่วนผสมก็จะมีง่ายๆนะคะ ก็คือผักโขม หอมใหญ่ นม
Like a bird on a tree.
แป้ง เนยนะคะ
I'm just sitting here.
ระหว่างรอน้ำเดือดนะ คะ
I got time.
เราก็จะให้ดูภายนอกบริเวณบ้านนะคะ
It's clear to see. From up here.
ตอนนี้เราก็น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ผักโขมลงไปต้มเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นผักโขมที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ที่การนะคะเราก็จะใส่เนยลงไปผัดก่อนนะคะ ใส่เนยลงไปผัดกับหอมใหญ่เราจะผัดให้หัวหอมสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยผักโขมที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผักโขมลงไปเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะปัญหาตอนนี้นะคะก็คือเราไม่มีนมนะคะ เราต้องรอก่อน เพราะว่าบาบากำลังสั่งนิดนึงนะคะ หอมไหม หอมแต่นมยังไม่มาเลยอะลูกเดี๋ยวรอนมมาส่งก่อน ป๊าป๊าสั่งนมให้
แม่
จ๋า
ชอบกินเนี่ยมาก
อ้าวเมื่อวานก็มีให้กินแล้วทำไมไม่กินล่ะคะ อยากออกไปเล่นข้างนอกเปล่า
ไอ้แม่
ครับผม
หนูเจอแล้วมันที่เป็น
โอ้ถ้าหนูนั่งดูตรงนี้หนูได้เจอรถบรรทุกเพียบเลยลูก
ถ้าหนูไม่ดูทางนี้ล่ะ
หนูก็ต้องไปดูทางหน้าบ้านกับบาบาไงลูก บาบาอยู่ทางกระจกด้านนู้นน่ะ
นี่มันใช่รถคนแต้หรือเปล่า
หิวไหมลูก หนูหิวไหม หิวปะ
แม่หมอ
จ๋า
รถเลยเนาะมันมีความว่าเลด้วย
เลด้วยเหมือนชื่อพี่เรนปะ ER ใช่ไหมคะลูก
E
หิวยังเดี๋ยวรอนมก่อนโอเคไหมคะ ไอ้ลูกหมีน้อย
แม่หมู แม่อี
REN เอเรน นี่ เต็มบ้านเลยค่ะของเล่น ตอนนี้เราได้ผู้ช่วยมาช่วยตักแล้วนะคะ เอามา อันนี้เราผัดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่ชีสไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เอาไปอบกัน จับนี่ไว้ลูกจับนี่ จับข้างนึงแล้วก็ใส่ โอเค อันนี้เก่ง โอ้โห เก่งค่ะลูกเก่ง
แต่มันหก
ค่ะไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาชีสใส่ วางบางๆลูกวางบางๆนี่ ค่อยๆใส่นะคะ
นี่มันมีอันนี้อยู่
โอเค โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ตู้อบ ตู้อบอยู่ตรงไหนคะ เตาอบอยู่ตรงไหน นี่นี่นี่เปิดข้างล่างนี่ค่ะ
Derece.
เปิดเลยค่ะ ป้าป้า
ก็ใส่ตรงข้างบนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ปุ่มในการลูกปุ่ม
อ่า ปุ่มไหนคะ Derece nerede?
ปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มนี้
Derece burası.
Oraya bas oğlum. Çevir, kaç derece yapacak?
180.
Yap oğlum.
เปิดตรงขวาแล้วเปิดแม่เปิดตรงขวา
ค่ะป้าป้า
เปิดตรงขวาแล้วเปิดตรงซ้าย
ตรงขวา เออเปิดสิ180 องศาเกินไป
80 yapalım oğlum.
180 Tamam.
Tamam, buradan da ayarlayalım oğlum.
เออ
Buradan da kaç dakika?
15 yeter. อันนี้คือไม่รู้เวลา อ่ะ เออ Bas.
Tamam.
Geliyor.
แม่ดีมันจะละลายเปล่า
ละลายสิคะลูก เดี๋ยวรอกันนะเสร็จแล้วค่ะ
แม่จะหนูอยากกินนะคะ
ร้อนปะ ร้อนอยู่เป่าสิลูกเป่า
Kapatıyorum.
โอ้ยมา
Açayım mı?
ไอ้
Olmalı 40 yapmadın.
อ้าว
Aa! Bak gördün mü? Bak. Boş değil mi? Gözünü kapat.
Kapat.
Tamam, aç. <laughs>
อ่า
แฟนรอเล่น
เสร็จแล้วแล้ว
Sen yap bakalım.
ไหนพี่ได้ลองทำสิลูก อ่ะทำไงก่อน ไหน
แล้วเราก็จะลากันไปด้วยความน่ารักของพี่เรนกับบาบานะ คะ
Açayım mı?
ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Aa!
แหวก